一十百千一万十万。
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ MrMost นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาสอนทำสคริปต์นะครับผมซึ่งเป็น อี พี แรกนะครับที่ผมจะสอนนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเควันนี้เราจะมาทำระบบเลเวลกันนะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยนะโอเคมาดูตรง ServerScriptService นะครับผมให้คลิกขวานะฮะแล้วก็ insert script ขึ้นมาแล้วครับผมโอเคแล้วก็กำหนดนะฮะ local level นะครับเท่ากับหนึ่ง local exp เท่ากับศูนย์ local max exp อ่า max exp เท่ากับ สามสิบ ต่อไป local in studio in studio เท่ากับเกมอ่า get service อ่า run service นะครับผม แล้วก็ is อ่า studio นะฮะ อันนี้คือ in studio ก็คือสมมติว่า อ่า เราจะมาเช็คกันอีกทีนะว่าถ้าเราอ่าทดสอบในสตูดิโอนะคือมันจะทำงานประมาณว่ามันจะไม่เซฟค่าให้ประมาณนี้นะฮะ โอเค if not studio in studio then level เท่ากับ game get service data store service get data store อันนี้เราก็ใส่คำว่าอะไรได้ก็ได้นะครับผมผมจะใส่คำว่า levels นะฮะ โอเค exp เท่ากับเกม get service data store service เขียนคล้ายๆกันเลยครับผม get data store ตรงนี้ผมจะขอใส่คำว่า exp นะฮะ ต่อไป max exp game อ่าขออภัย get service data store service get data store อ่า max exp โอเค ต่ออ่า เราจะไปดูฟังก์ชัน save กันนะครับต่อไป โอเค แล้วก็ใส่คำว่าฟังก์ชัน save data อ่า data name player ไอ ดี value แล้วก็ใส่ if in studio then return end ก็คือถ้าเราอยู่ในสตูดิโอนะครับ แล้วเรากดเล่นแล้วเราเพิ่ม exp อะไรพวกนี้นะ คือมันจะไม่เซฟนะครับผมถ้าเราอยู่ในสตูดิโอเนาะ โอเค data name แล้วก็ set a s y n c อ่า player ไอ ดี value โอเค อ่า ต่อไป game dot player dot player address connect function อ่า player local leader อ่าขออภัยครับผม leader เท่ากับ instance dot new folder คือเราจะ insert folder เข้ามานะครับ เมื่อเราเข้าเกม โอเค leader dot name เท่ากับ อ่า ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ ผมจะตั้งชื่อ leader level แล้วกัน leader dot parent เท่ากับ player โอเค ต่อไป local expz เท่ากับ instance dot new อ่า instance dot new int value expc dot name เท่ากับ อันนี้ก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผม โอเค ต่อไป local max expc เท่ากับ instance dot new int value max expc dot name เท่ากับ max exp โอเคนะฮะ ต่อไปเราก็ทำการ if not in studio then max expc dot value เท่ากับ max exp get async เขียนตามผมเลยนะฮะ player dot user id or สามสิบ ต่อไป expc dot value เท่ากับ อ่า exp อ่า ไม่ใช่ exp get async player ทำเขียนคล้ายๆกันเลยครับผมจะก๊อปมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อเอาก็ได้นะก็จะสะดวกกว่านะครับผม โอเค ต่อไป level level อ่า ทุกคนผมลืมมาข้ามตรงนี้หน่อย อ่ะ local level c เท่ากับ instance new int value level อ่า level c dot name เท่ากับ level โอเค มา อ่า level c dot value เท่ากับ อ่า level get async player dot user id อหนึ่งโอเค else อ่า max exp อ่า max expc dot value เท่ากับ max exp exp c dot value เท่ากับ exp level c dot value เท่ากับ level โอเคฮะ ต่อไปจะเขียนนะครับว่ากำหนดให้ค่า level มันอยู่ตรงไหนนะ ก็คือผมไม่รู้จะอธิบายไง ก็คือเขียนตามเลยแล้วกัน r level c dot parent เท่ากับ leader คือตรงนี้นะครับผม leader คือตรงนี้ คือจะอยู่ใต้โฟลเดอร์ของ leader level นะ โอเค ก็เขียนต่อเลยฮะ expc dot parent เท่ากับ leader ต่อไปก็ r max exp c dot parent เท่ากับ leader โอเค เดี๋ยวเราลองกด play เลย แต่ยังไม่เสร็จนะครับทุกคน โอเค อยู่กันยาวๆนะฮะ อ่า แล้วก็มาดูตรง player นะ จะเห็นได้ว่ามีโฟลเดอร์ insert ขึ้นมาก็คือ leader level ที่ตามชื่อที่ผมใส่ไปตะกี้นะครับผม แล้วก็มี exp คือ ศูนย์ level คือ หนึ่ง max exp คือ สามสิบ ตรงนี้ โอเค แต่ว่าเราจะเขียนให้มันครบก่อนนะ โอเค มาต่อที่บรรทัดต่อไปนะครับ ก็คือ อาจจะเว้นสักหน่อย exp z dot r exp z dot change อ่า ไม่ใช่ชื่อว่าเด็ก change connect วงเล็บฟังก์ชันนะครับผม อ่า อ่า เดี๋ยวเราใส่ end ก่อน if player dot leader level นะครับผม ตามตรงนี้นะ ก็คือตรงตามที่เราตั้งไว้นะครับผม ใส่ตามนี้เลย dot exp dot value มากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ player dot leader level dot r max exp dot value then โอเค ใส่ end ตรงนี้นิดหน่อย ก็คือจะเท่ากับ อ่า level เอ้ย level c dot value เท่ากับ level c dot value บวกหนึ่ง ต่อไปก็คือ exp z dot value เท่ากับ exp dot value ลบ exp z dot value ก็คือศูนย์นั่นเองนะครับผม แต่ว่าตรงนี้กันมันบั๊กนะฮะ โอเค ต่อไป max exp dot อ่า max exp c dot value เท่ากับ อ่า max exp c dot value คูณ สอง เข้าไป ตรงนี้มันแล้วแต่นะครับว่าจะคูณเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คูณ สองจุดห้า คูณ สาม คูณ สี่ คูณ ห้า แต่ผมจะขอจะขอใช้เป็นคูณ สอง แล้วกันเนาะโอเค มา ต่อไป ตรงนี้ในกรณีที่ผิดพลาดนะครับ ก็ก็ใส่เข้าไปหน่อย exp z dot value น้อยกว่า ศูนย์ ถ้าสมมุติว่า exp มันติดลบนะครับผมแล้วก็ใส่ให้มันนิดหน่อยโอเคใส่ end ก่อน exp z dot value เท่ากับ ศูนย์ โอเค ตรงนี้ก็ใส่ else save data level player dot user id อ่า level c dot value ก็เขียนคล้ายๆกันเลยครับผม ต่อไปก็เป็น exp ใช่ไหม exp r player dot user id exp c dot value save data max exp player dot user id อ่า max exp c dot value end ปึ๊บ ต่อไปนะครับผม ตรงนี้ก็ใส่คล้ายกันก็ได้นะครับผม เดี๋ยวมาใส่คล้ายกันเลยครับผม แค่ copy มาวางแค่นี้นะฮะ โอเค ต่อไปเป็นการถ้า player ออกนะ โอเค game dot player dot อ่า player remove connect function คือถ้า player มันออกแล้วก็อ่าจะให้มันเซฟนะครับผม แบบว่าเซฟอัตโนมัติเลยนะ ในกรณีที่ player หลุดนะครับผม save data อ่า level player dot user id โอเค player dot leader level dot level dot value โอเค เขียนคล้ายกันเลยครับผม แต่ตรงนี้นะครับผม ทุกท่านต้องดูก่อนนะครับ ถ้าคุณตั้งชื่อแตกต่างจากผม คุณต้องเปลี่ยนให้ถูกต้องนะครับผม ไม่งั้นก็จะเกิดบั๊กได้นะครับ โอเค exp อ่า ตรงนี้ใส่ comma player dot user user id อ่า player dot exp อ่า ไม่ใช่ dot leader level dot exp dot value อันสุดท้ายแล้วครับผม save data back exp Player dot user id player dot leader start เอ้ยไม่ใช่ leader level ไม่ชอบไป leader start ตลอดเลย max exp dot value โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราลอง test กันดูเลยนะครับผม ว่ามันจะบั๊กอะไรตรงไหนไหม คือเราก็เช็ค output นิดนึงนะครับผม ถ้ามันไม่มีตัวหนังสือสีแดงก็แสดงว่าไม่บั๊กนะฮะ โอเค leader level ปกตินะครับผมจะสังเกตได้ว่า exp เราคือ ศูนย์ level เราคือ หนึ่ง max exp เราคือ สามสิบ ตามที่เราตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้คือ part ที่อ่าจะเป็นการ give level นะ ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆอ่าสมมุติว่าอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายแล้วกันว่ามันเป็นสคริปต์มันทำยังไงนะ อ่าเรา touch นี่ใช่ไหมคือมันก็จะเพิ่ม exp แล้วก็ตอนนี้เราเลเวลสามแล้วนะแป๊บเดียวเองนะฮะ โอเค max exp ก็คือ ร้อยยี่สิบ คือเลเวลสามใช่ไหม ถ้าเลเวลเลเวลสองอ่ะ จาก สามสิบคูณสองก็เป็น หกสิบ นะ เลเวลสาม หกสิบคูณสองก็เป็น ร้อยยี่สิบ นะ ก็คือจะคูณ สอง ไปเรื่อยๆนะ ถ้าเลเวลสี่ก็ก็ ร้อยยี่สิบคูณสองก็ สองร้อยสี่สิบ นะครับผม ไปเรื่อยๆนะ อย่างนี้นะครับผม ถ้าเรายิ่งเวลเยอะคือ exp แล้วก็จะยิ่งเพิ่มเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ทุกอย่างก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปมาดูสคริปต์ part กันเลยนะครับผม โอเค ขั้นแรกนะครับผมให้มาที่ workspace นะครับ insert part ขึ้นมานะครับผม จากนั้นก็ให้ insert script ใน part นะ โอเค แล้วก็สคริปต์ก็เขียนตามผมได้เลยนะครับผม script parent touch ก็คือถ้าเราไปโดน touch นะครับผม อ่ะ ถ้าเราไปสัมผัส part ตัวนี้นะ ก็คือจะให้เช็คนะครับผมว่าถ้าเราเจอ human O I D นะครับ ก็จะใส่คำสั่ง game player find first child hit parent name leader level ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมตามที่ท่านได้เขียนไว้นะครับผม ตามนี้เลยนะ เขียนตามนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะถ้าท่านไม่เข้าใจตรงไหน เดี๋ยว อ่า ใต้คลิปจะมี จะมี Pastebin ให้เป็นสคริปต์ให้เอาไป Copy วางได้เลยนะครับผม โอเค อ่า มันจะมี part สองด้วยนะครับผม part สองผมจะมาสอนอะไรเกี่ยวกับระบบเลเวลนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับผมสำหรับวันนี้MrMostก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。